สวัสดีเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok Mobile Channel Love ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panda168 วันนี้จะพาเพื่อนๆมาอัปเดต patch note ของเดือนสิงหาคม ในเดือนนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับแบบ Abyssal Lake ค่ะ จะมีการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงอัปเดตอะไรบ้างนะคะ ไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ การอัปเดตแรกจะเป็นการเพิ่มนะคะ ชื่อเสียงนะคะ สีแดงเข้ามาใหม่ค่ะ ซึ่งสามารถปลดล็อกนะคะ ระบบชื่อเสียงนี้ได้จากการทำ main quest ของเมือง Abyssal Lake นะคะ และเมื่อเราสามารถนะคะเพิ่มระดับเลเวลชื่อเสียงได้ก็จะปลดล็อกนะคะ การทำ quest เพิ่มเติม ปลดล็อกของรางวัลที่ได้รับจาก MVP แล้วก็ Mini Monster ใน Space-Time Matrix นะคะ รวมถึงปลดล็อกนะคะ การซื้อของในร้านค้า shop ด้วยนะคะ ซึ่งร้านค้านี้นะคะก็จะใช้ไอเทม Red Scale Token นะคะในการซื้อค่ะ โดยการเพิ่มระดับชื่อเสียงนักผจญภัยนะคะ ก็สามารถไปรับ quest นะคะ Daily รายวันได้ที่ NPC Met นะคะ ที่อยู่บริเวณ Flashscale Highlands ค่ะ โดยนะคะจำนวน quest ที่นักผจญภัยสามารถทำได้ ก็จะขึ้นอยู่กับระดับชื่อเสียงนะคะ แต่ละ quest เนี่ยก็จะได้รับแต้มนะคะทั้งหมด 100 แต้มค่ะ แต่ถ้าหากเราใช้ผู้ช่วยนะคะในการผ่าน quest ก็จะได้รับเป็นนะคะ 150 แต้มค่ะ และสามารถใช้ Material ของเมือง Abyssal Lake นะคะ มาแลกรับแต้มชื่อเสียงได้ที่ NPC Material Shop เช่นเดียวกันค่ะ ก็แลกรับได้วันละ 10 ครั้งทั้งหมด 3,000 แต้มค่ะ ที่ NPC ที่ยอมรับ quest ก็จะสามารถใช้ Red Scale Token ในการซื้อไอเทมในร้านค้าได้ค่ะ โดยเจ้าตัว Red Scale Token หรือว่าโล่สีแดง สามารถหาได้จากการลง Dungeon Space-Time Matrix แล้วก็การรับของรางวัลจากหีบที่ Monster Camp ค่ะ และถัดมาจะเป็นการเพิ่มนะคะพื้นที่ Space-Time Matrix ใหม่ค่ะ โดยก็จะอยู่บริเวณ Flashscale Highlands หรือบริเวณซ้ายบนของ map ที่เราสามารถปลดล็อกได้แล้วนะคะ ซึ่ง Space-Time Matrix ในพื้นที่นี้นะคะ ก็จะใช้จำนวนการรับรางวัลร่วมกันกับ Space-Time Matrix พื้นที่เดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลที่ได้รับจาก MVP Mini Monster หรือ Purification Progress นะคะ ก็จะใช้จำนวนการรับของรางวัลร่วมกัน เพียงแต่เจ้าตัวโล่นะคะ จากเดิมที่ได้เป็นสีเขียวก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงค่ะ และถ้าหากนะคะเราสามารถเพิ่มนะคะตัวเลเวลชื่อเสียงสีแดงได้ก็จะปลดล็อกนะคะการรับของรางวัลจาก MVP แล้วก็ Mini Monster เพิ่มเติมนะคะ ถัดมาจะเป็นการปรับปรุงนะคะ ใน map Abyssal Lake ค่ะ การปรับปรุงแรกจะมีการเพิ่มระบบการกวาดล้างของ Monster Camp นะคะ โดยนักผจญภัยก็จะต้องมีเลเวลชื่อเสียงที่เลเวล 4 ขึ้นไปค่ะ โดยสามารถกดกวาดล้างได้ที่ NPC ที่เรารับ Daily Quest Board นะคะ โดยเราก็จะต้องจ่ายเซนีให้กับ NPC นะคะ เพื่อรับของรางวัลทั้งหมดจาก Monster Camp ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นการลดระดับเลเวลชื่อเสียงนะคะ เพื่อปลดล็อกในการซื้อตัว Assistant Contract นะคะ หรือว่าผู้ช่วยในการผ่าน quest ของเราค่ะ จากเดิมที่ใช้เลเวลเยอะนะคะ ก็ลดตัวเลเวลลง เพื่อให้เรานะคะซื้อผู้ช่วยไปผ่าน quest ได้นั่นเองค่ะ แล้วเมื่อเราใช้นะคะเจ้าตัวผู้ช่วยในการผ่าน quest นะคะ นอกจากจะได้รับนะคะเจ้าตัวแต้มชื่อเสียงเพิ่มเติมจาก 100 เป็น 150 แล้ว ก็จะได้รับไอเทม Purification Progress เพิ่มขึ้น 100 แต้มนะคะ ต่อการใช้ผู้ช่วย 1 คนค่ะ ก็จะทำให้นะคะแต้ม Purification Progress นะคะ ในแต่ละวันเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 3,000 แต้มเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ และที่ NPC Material Shop นะคะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกันกับ NPC Skill สืบทอดเนี่ย ก็มีการเพิ่มการใช้นะคะ Material ของเมือง Abyssal Lake ในการมาแลกเปลี่ยนเป็นแต้มชื่อเสียงได้นะคะ โดยแต่ละสีก็สามารถแลกได้นะคะวันละ 10 ครั้ง ทั้งหมด 3,000 แต้มนะคะ เมื่อเรากดแลกนะคะ ชื่อเสียงของเราก็จะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติค่ะ ถัดไปเป็นการปรับปรุงนะคะ กิจกรรม Dragon's Apocalypse ค่ะ ซึ่งปกติกิจกรรมนี้จะมีทุกๆวันอาทิตย์เวลา 14 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ตอนนี้ทางตัวเกมนะคะ ก็ขยายระยะเวลาอีเวนต์นะคะ เป็น 14 นาฬิกาจนถึง 24 นาฬิกาหรือว่าเวลาเที่ยงคืนค่ะ รวมถึงการปรับสมดุลของเจ้าตัว MVP นะคะ โดยปรับลดนะคะเจ้าตัว stat และเอฟเฟกต์บางอย่างนะคะจาก MVP เพื่อให้เราสังหาร MVP ได้ง่ายขึ้นค่ะ รวมถึงนะคะกล่อง Time and Space Awakening นะคะ แล้ว Time and Space Event Box แล้วก็จะมีการเพิ่มไอเทม Instant Raid Ticket กล่องละ 3 ใบนะคะ โดยตั๋วแต่ละใบก็สามารถใช้แทนระยะเวลาต่อสู้ได้ 10 นาทีนะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้ใบนี้ในการกดกวาดล้าง dungeon ได้ค่ะ และปาร์ตี้ไหนนะคะที่ได้รับสถานะ MVP จากการฆ่าเจ้าตัว MVP นะคะ สมาชิกทุกคนในปาร์ตี้ก็จะได้รับนะคะกล่อง Time and Space Guardian Box ทุกคนค่ะ และถัดมานะคะก็จะเป็นสิ่งที่หลายๆคนรอคอยนั่นก็คือการเพิ่มนะคะการปรับกล่อง Time and Echo Box หรือว่ากล่องสีทองนะคะ โดยทุกๆ HP 10% ที่ MVP นะคะได้สูญเสียไป ก็จะ drop นะคะเจ้าตัวกล่องสีทอง เพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะ วิ่งไปแต่ที่กล่อง โดยกล่องสีทองจะมีทั้งหมด 3 ระดับนะคะ ระดับที่ 1 2 3 แต่ละระดับก็สามารถรับได้ 8 ครั้งต่อสัปดาห์ รวมเป็นทั้งหมด 24 กล่องต่อสัปดาห์ค่ะ เมื่อเปิดกล่องนี้ก็มีโอกาสได้รับนะคะ เจ้าตัว Dragon Bone Rubbing Additional ค่ะ แล้วก็ Material ในเมือง Abyssal Lake นะคะ และถัดมาค่ะ GVG Season ที่ 9 นะคะ จะเริ่มในวันที่ 15 กันยายน จนถึง 24 ตุลาคมนะคะ โดยจะมีระยะเวลาทั้งหมดนะคะ 6 สัปดาห์ค่ะ การจัดอันดับก็จะใช้ผลรวมจาก 4 แมตช์ที่ดีที่สุดนะคะ เมื่อเริ่มซีซั่นใหม่ก็จะรีเซ็ตการครอบครองเมืองทั้งหมดให้กลายเป็นกลางค่ะ รวมถึงนะคะยึดคืนอุปกรณ์ GVG Season นะคะ แล้วก็ใบ Enchantment Voucher ที่ยังไม่ได้ใช้คืนนั่นเองค่ะ มาในส่วนของคอนเทนต์อัปเดตนะคะ เรื่องแรกก็จะเป็นการเพิ่ม quest หลักนะคะของเมือง Abyssal Lake ซึ่งเพื่อนๆก็จะต้องมาทำ quest นี้นะคะ เพื่อปลดล็อกชื่อเสียงนะคะ สีแดง และตัว NPC ที่รับ quest รายวันของชื่อเสียงสีแดงนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นการอัปเดต dungeon ค่ะ dungeon แรกนั่นก็คือ Oracle Dungeon นะคะ ก็เพิ่มความยากที่ระดับที่ 19 นะคะ ที่ระดับนี้เพื่อนๆก็จะได้รับโนแลนกลางทั้งหมด 1,440 ใบค่ะ dungeon ถัดมานะคะ Secret Realm of Phantom ค่ะ ก็เพิ่มระดับความยากเป็นระดับที่ 4 นะคะ โดยที่ระดับนี้นักผจญภัยจะได้รับหิน Top Tier Magic Ore ค่ะ หินนี้ก็มีความสำคัญนะคะ เพราะว่าจะอัปเกรดอุปกรณ์เงาของเราไปที่เลเวล 70 ค่ะ โดยสามารถลงได้ 5 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ และเมื่อเพื่อนๆนะคะ ผ่าน dungeon Secret Realm ในชั้นที่ 4 นะคะ ก็จะปลดล็อก Achievement ในสมุดผจญภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Attribute หรือว่าตัว Base HP ค่ะ และถัดมาก็เป็นการขยายนะคะ ระดับของอุปกรณ์เงานั่นเองค่ะ จากระดับที่ 60 เพื่อนๆก็สามารถอัปเกรดไปได้ที่ระดับที่ 70 แล้วนะคะ ซึ่งความสำคัญของระดับที่ 70 นี้นะคะ นั่นก็คืออุปกรณ์ Synthesis ของเรานะคะ หรือว่าอุปกรณ์ม่วงเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นที่ tier ที่ 7 ค่ะ โดย tier ที่ 7 นี้นะคะ ก็จะสามารถทำงานได้ก็ต่อเมื่อนะคะ ถ้าหากอยู่ในช่องอุปกรณ์เงา จะต้องมีระดับอุปกรณ์เงาที่ 70% ค่ะ แต่ถ้าหากใช้ที่ช่อง main หลักนะคะ จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อนะคะ มี refine ที่บวก 17 นะคะ และถัดมาค่ะนักผจญภัยสามารถใช้นะคะ อุปกรณ์ Bow of the Destroyer นะคะ มาสกัดเป็น Mirror ได้แล้วนะคะ ก็จะมีคุณสมบัติเนี่ยเพิ่ม damage นะคะ ต่อตัว Demi Human นั่นเองค่ะ ถัดมาเป็นการเพิ่มไอเทมใหม่ Friendship Proof นะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบช่วยเหลือเพื่อนๆในการลง dungeon นะคะ เมื่อเราไม่สามารถรับของรางวัลได้แล้วนะคะ เมื่อเราช่วยเหลือเพื่อนคนอื่นในการลง dungeon นะคะ ก็จะได้รับไอเทม Friendship Proof นี้นะคะไอเทมนี้ก็สามารถไปแลกรับของรางวัลต่างๆได้ค่ะ ถัดมาเป็นการเพิ่มนะคะความสำเร็จใหม่ในสมุดผจญภัยนะคะ จะมี Stellar Guardian นะคะ แล้วก็ Hero Navigator ค่ะ โดยของรางวัลที่ได้รับจะเป็น Avatar Frame แบบ Limited Time นะคะ Avatar Frame นี้ก็จะรีเซ็ตทุกวันที่ 1 ของเดือนค่ะ และถัดมานะคะ นั่นก็คือการปรับปรุงนะคะ เจ้าตัวหุ่นไม้ test นั่นเองค่ะ โดยเราสามารถนะคะปรับแต่งนะคะ ให้หุ่นไม้นะคะเป็น MVP Mini Monster นะคะ หรือว่า Monster ธรรมดาก็ได้ค่ะ และที่นะคะ NPC King Bowling Card นะคะ ก็มีการปรับปรุง UI ที่เกี่ยวกับระบบการ์ดนะคะ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการย่อยการ์ดหรือรวมการ์ดมากยิ่งขึ้นค่ะ และถัดมานะคะในส่วนของการอวยพร Sacred Blessing ในกิลด์ของเรานะคะ ก็จะเพิ่มระดับนะคะ ในส่วนของ ATK MATK Max HP Normal Real Damage Skill 2 Damage นะคะ จากเลเวล 80 นะคะ ขึ้นเป็นเลเวล 90 ก็สามารถไปอัปเดตกันได้ค่ะ และที่ร้านค้า Big Cat Coin แบบรายสัปดาห์ก็จะมีการเพิ่มกล่อง Weekly Rubbing Supply นะคะ ในราคา 30 Big Cat Coin จำกัดการซื้ออยู่ที่ 10 กล่องต่อสัปดาห์นะคะ เมื่อเปิดจะได้รับ Dragon Ball Rubbing Optional 6 อัน แล้วก็เซนีอีก 300,000 เซนีค่ะ ถัดมานะคะที่การตั้งค่าก็จะเพิ่มนะคะตัวเลือกในการใช้ระยะเวลา gameplay หรือไม่ใช้ระยะเวลา gameplay นะคะ โดยระยะเวลานี้นะคะ นั่นก็คือระยะเวลา 180 นาทีนะคะ ที่เกมให้เรามาในการลง dungeon ในแต่ละสัปดาห์นั่นเองค่ะ ถ้าหากเรากดใช้นะคะ ก็จะใช้ระยะเวลาตรงนี้ แต่ถ้าเรานะคะติ๊กออกนะคะ ก็จะไม่ใช้ระยะเวลา gameplay แต่จะไปใช้ระยะเวลาในการต่อสู้แทนค่ะ แต่ถ้าหากเรานะคะติ๊กออกทั้ง 2 อันนะคะ ทั้งในส่วนของระยะเวลาต่อสู้และระยะเวลา gameplay นะคะ เวลาที่เราลง dungeon ก็จะไม่ได้รับของรางวัลนั่นเองค่ะ และถัดมานะคะ Dungeon Chaotic Invasion นะคะ ก็เพิ่มการนะคะ drop การ์ดเอเลี่ยนนั่นเองค่ะ และสุดท้ายค่ะก็คือการเพิ่มการ์ดเอเลี่ยนนะคะ เข้ามาใหม่ 2 ใบ ซึ่งในรอบนี้นะคะก็จะมี Ancient นะคะ Language Card ค่ะ ซึ่งสวมใส่ในส่วนของอาวุธนะคะ แล้วก็ Alien Chimera ค่ะ ที่สวมใส่ในส่วนของคลุมค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการอัปเดตในเดือนสิงหาคมนะคะสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อนๆสามารถนะคะดูได้ที่ Facebook Page Panda 168 นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้กันจนจบนะคะ พบกันใหม่ได้ในการอัปเดตครั้งหน้า สวัสดีค่ะ